เราจะบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรของเราอย่างไรนะครับ การเรียนรู้ผ่าน Microsoft ก็จะมีประโยชน์ในเบื้องต้นนะครับ Cultivate Corporate Culture การบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กร เรามาดูตัวอย่างกรณีตัวอย่างของ Microsoft ครับ มีการ transform culture อย่างสวยงามมาก โดย ซี อี โอ คนล่าสุดคุณสัตยานาเดลล่าเนี่ย แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจน่าเรียนรู้มากๆเนี่ยก็คือ step แรกที่เขาทำก็คือการสังเกตนะครับ การสังเกตการ absorb culture เดิมที่มีจริงๆ อยู่จริงๆ ในองค์กรเนี่ยคืออะไร แล้วก็พบว่าบุคลากรในองค์กรของ Microsoft เนี่ยเต็มไปด้วยคนเก่ง พอคนเก่งอยู่ด้วยกันมากๆเข้านะครับ ก็จะเริ่มมีความภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง ก็เลยจะมีอัตตานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการแข่งขัน ถ้าคิดอะไรออกก็จะไม่บอกใครหรอกครับ ก็จะเก็บไว้พัฒนาเองคนเดียวต่อยอดเองคนเดียว ก็จะเกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นในองค์กร ซี อี โอ คุณสัตยานาเดลล่าพบสิ่งนี้เข้าก็เลยเอาละก็เลยเห็นว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ transform วัฒนธรรมองค์กรให้กับ Microsoft นะครับ แล้วเขาทำยังไงต่อฮะก็ก็มาบ่มเพาะเหตุปัจจัยแหละครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้การแข่งขันนั้นทุเลาลง อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรงข้ามกับการแข่งขันก็คือการ ร่วมมือนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาสร้างบรรยากาศแห่งความร่วมมือให้เกิดขึ้น เดี๋ยวก็ผมจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเขาทำยังไงได้บ้างนะครับ รวมถึงการมีอัตราของคนเก่งในองค์กรเนี่ยจะทำยังไงดีฮะ นะครับคุณสัตยานาเดลล่าเท่าที่ผมถอดรหัสออกมานะครับ จากการศึกษาเรื่องราวของ Microsoft ในยุคสมัยใหม่เนี่ย ก็พบว่าเขาทำการ สร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นในองค์กร แล้วก็สองคำนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ ก็คือ Growth Mindset คำว่า Growth Mindset นี่ครับ Microsoft เขาก็เผยแพร่เองนะครับว่าใช้ Growth Mindset นำ Growth Mindset เข้ามาเป็นวัฒนธรรมองค์กร ให้เกิดการร่วมมือแล้วก็ให้เกิดการยอมรับนะยอมรับในตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาก้าวไปข้างหน้านะครับ ไม่ติดกับความภูมิใจเดิมๆนะฮะไม่มองว่าเส้นชัยคือกำแพงถึงแล้วจบนะฮะแต่คนที่มี Growth Mindset คือคนที่เห็นว่าเส้นชัยนั้นเมื่อถึงแล้วเป็นเพียงหมุดหมายหนึ่งที่จะเฉลิมฉลองได้ แต่เขาพร้อมที่จะก้าวต่อไป เป็นเหมือนเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้น นี่คือคนที่มี Growth Mindset รวมถึงเวลาเจอปัญหาต่างๆ ก็จะไม่รีบร้อนกลับไปภูมิใจในอดีต แล้วก็พอใจนะครับเพื่อหลบหลีกการเผชิญปัญหา แต่เขาจะมองว่าปัญหานั้นเป็นการเรียนรู้นะครับ ลองผิดลองถูกได้ แต่ว่าก็จะมีการทบทวนประสบการณ์ไม่ให้ผิดซ้ำๆนะครับ แล้วก็ปรับตัวอย่างรวดเร็ว นี่คือคนที่มี Growth Mindset นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่ผมถอดรหัสมาอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงอย่างชัดเจนนะครับ แต่ผมสังเกตแล้วก็ถอดรหัสออกมาแล้วพบว่าภาวะผู้นำที่เกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลง culture องค์กรเนี่ยคือภาวะผู้นำที่สอดคล้องกับ facilitative leadership หรือว่าภาวะผู้นำแบบเอื้ออำนวย ภาวะผู้นำแบบนี้นะครับ โดยความหมายคือ เป็นคนที่บ่มเพาะเหตุปัจจัยให้กระบวนการต่างๆในองค์กรเนี่ยมันไหลลื่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน เกิดการร่วมมือกันนั่นเอง แล้วก็เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยใจที่เป็นอิสระ หมายความว่าไม่มีการไปบังคับให้บุคลากรในองค์กรเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนความเชื่อครับ แต่บ่มเพาะเหตุปัจจัยให้เกิดสิ่งนั้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยใจที่เป็นอิสระนั่นเอง เพราะฉะนั้นอาจจะเรียกได้ว่าภาวะผู้นำแบบนี้คือการ leading without controlling คือการนำโดยไม่บังคับ ซึ่งจะต้องมีความเข้าใจธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มาก แล้วก็ต้องมีศิลปะในการบริหารจัดการอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ Microsoft ก็ได้พูดถึงเรื่องของ coaching culture ด้วยในการที่จะสอนงานโดยไม่ทำการชี้บอกโดยตรงนะครับ ซึ่งสอดคล้องนั่นแหละครับกับคำว่า facilitative leadership นะฮะ อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความร่วมมือนะครับ Microsoft เพิ่มความสำคัญในการให้ความร่วมมือภายในองค์กร จากเดิมคือมีการแข่งขันภายในองค์กร เนื่องจากว่ามีการประเมินผลงานโดยให้คนเก่งแข่งขันกับคนเก่ง เพราะฉะนั้นจะต้องมีคนสำเร็จและมีคนพ่ายแพ้ไปใช่ไหมครับ ก็จะสูญเสียคุณค่าของบุคลากรไปโดยใช่เหตุ แล้วก็มีการประเมินผลงานโดยใช้ normal curve พอเป็น normal curve ปุ๊บก็จะมีคนเก่งอยู่กระจุกหนึ่งแล้วก็มีคนปานกลางอยู่กระจุกหนึ่ง แล้วในที่สุดก็จะมีคนดูเหมือนจะไม่เก่งอีกกระจุกหนึ่ง ทั้งที่จริงๆแล้วทุกคนมีคุณค่าเก่งในแบบของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นการประเมินผลแบบระฆังคว่ำเนี่ยก็เป็นอุปสรรคอย่างมากในการสร้างความร่วมมือ เพราะทุกคนจะแข่งขันกันเพื่อให้เป็นกลุ่มผู้นำกลุ่มคนที่สำเร็จในองค์กร สัตยานาเดล่าเขาก็เข้ามายกเลิกการประเมินผลงานแบบนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการประเมินผลงานแบบใหม่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Microsoft และน่าเรียนรู้น่าศึกษามากๆครับ เขาแบ่งการประเมินผลออกเป็น สาม ข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือถ้าเราทำงานอุปมาเหมือนเป็นนักฟุตบอล แล้วก็ทำงานอยู่ในตำแหน่งศูนย์หน้า ศูนย์หน้านะครับ ก็ต้องยิงประตูให้ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งในการประเมินผลงานคือจำนวนการยิงประตูให้ได้ครับ หรือว่าการสร้างผลสำเร็จของตัวเองนะฮะ แต่ว่าไม่เท่านั้นครับ ถ้าทำแค่นี้ได้ก็ถือว่าเป็นแค่หนึ่งในสามส่วนเท่านั้นเองนะครับ ยังเหลืออีกตั้งสองข้อนะครับ จึงจะครบสามข้อ ข้อสองนะครับ เขาจะดูว่าเราถ้าเราตำแหน่งคือศูนย์หน้าเนี่ย เราส่งลูกให้เพื่อนยิงเข้าได้มากแค่ไหน ก็คือ assist นะครับ หรือว่าช่วยให้เพื่อนประสบความสำเร็จ อันนี้เขาก็จะดูเป็นเงื่อนไขที่สอง เพื่อประเมินว่าเรามีศักยภาพเราสามารถทำงานได้อย่างดีหรือเปล่าอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือการเรียนรู้จากความสำเร็จ เช่นเห็นเพื่อนยิงประตูเข้าแบบนี้ เราก็จำมาแล้วก็แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งนี้แล้วต่อยอดนำไปใช้ต่อได้ สร้างความสำเร็จครั้งใหม่นะฮะ ก็คือนำความสำเร็จของคนอื่นมาต่อยอดความสำเร็จครั้งใหม่ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สามที่จะมาพิจารณาว่าคนคนนั้นทำงานได้อย่างดีเพียงใด เพราะฉะนั้นพอมีสามมุมสามมิติในการประเมินผลเช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้คนเก่งในองค์กรโอ้โหนะครับ ร่วมมือกันอย่างดีนะครับ อยากจะไปช่วยเพื่อนให้สำเร็จ แล้วก็คอยสังเกตความสำเร็จของคนอื่น แล้วไม่ทิ้งให้มันแห้งเหี่ยวอย่างนั้น ไม่ให้ความสำเร็จกลายเป็นกำแพง แต่ก็นำความสำเร็จนั้นมาต่อยอด แล้วก็ทลายกำแพง แล้วก็ก้าวต่อไป เกิดความสำเร็จครั้งใหม่อย่างเงี้ยครับก็จะเกิดความร่วมมือขึ้นภายในองค์กรน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคการประเมินผลงานแบบสามมิติของ Microsoft นะครับคราวนี้ในเรื่องของการยอมรับ Microsoft ทำยังไงดีให้คนในองค์กรคนเก่งเนี่ยอัตราน้อยลงแล้วเกิดการยอมรับก็จะมีการสร้างการยอมรับให้เกิดขึ้นภายในองค์กรโดยเริ่มต้นจาก ซี อี โอ เองนี่แหละสิ่งที่สำคัญก็คือ Microsoft นะครับให้โอกาสกับคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนรวมถึงให้โอกาสกับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับปกติถ้าคนอยู่นานมีความสำเร็จมาก่อนก็อาจจะได้เครดิตในการทำงานดีๆในการได้โอกาสการทำงานสำคัญสำคัญแต่ที่ Microsoft ในยุคใหม่ก็คือถ้าคนใหม่เข้ามาดูแล้วมีคุณค่ามีศักยภาพยังไงเขาก็จะผลักดันส่งเสริมให้สามารถมีโอกาสดีๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอทลายเรียกว่าทลายอัตราที่เป็นโครงสร้างขององค์กรไปได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้แต่ละคนมีโอกาสอย่างทั่วถึงเรียกว่าเป็นการยอมรับภายในองค์กรนะครับเรามาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือในอีกมุมหนึ่งนะครับนอกจากสร้างความร่วมมือภายในองค์กรแล้วเนี่ย Microsoft ยังสร้างความร่วมมือภายนอกองค์กรด้วยจากเดิมที่ Microsoft เนี่ยมีบุคลิกแห่งการแข่งขันสูงมากครับไม่ว่าจะแข่งด้าน โอ เอส ระบบปฏิบัติการกับคู่แข่งหรือว่าแข่งขันด้านฮาร์ดแวร์ พี ซี Windows หรือว่าซอฟต์แวร์กับคู่แข่งตอนนี้นะครับ Microsoft ก็หันมาลดบทบาทการแข่งขันในตรงนั้นลงแล้วก็หันมาใส่ใจกับการสร้างแพลตฟอร์ม Cloud Computing Service นอกจากนั้นก็ยังสร้างเครือข่ายพันธมิตรหรือว่าสร้าง Ecosystem ขึ้นมาเพื่อเกื้อกูลเกื้อหนุนในการทำงานตอนนี้ Microsoft จากเดิมบุคลิกที่มีการแข่งขันสูงก็กลายเป็นคนที่แบบเป็นมิตรกับทุกคนไปหมดเลยนะครับบุคลิกของ Microsoft ก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับเปลี่ยนจากการแข่งขันเป็นความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกองค์กรครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับการยอมรับเมื่อสักครู่ผมได้อธิบายไปเกี่ยวกับการยอมรับภายในองค์กรแล้วว่า diversity เป็นสิ่งสำคัญยอมรับในความหลากหลายแล้วก็ให้โอกาสคนและสิ่งสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งในมิติของการยอมรับก็คือการยอมรับภายในตัวเองโดยเริ่มต้นจากผู้นำนั่นแหละครับผู้นำจะกล้าพูดคำว่าฉันไม่รู้ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือร่วมมือภายในองค์กรและภายนอกองค์กรและสร้างการยอมรับภายในองค์กรและภายในตัวแต่ละคนเองโดยเฉพาะผู้นำนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามี growth mindset ไม่มองความสำเร็จเป็นความภูมิใจและยึดติดไม่มองปัญหาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะไม่ก้าวเดินต่อไปนอกจากนั้นยังมีบรรยากาศที่ผมถอดรหัสออกมาว่าเป็น facilitative leadership เนื่องจากว่ามีภาวะผู้นำที่สร้างการมีส่วนร่วมในองค์กรแล้วก็สร้างการยอมรับแล้วก็แปลเปลี่ยนทัศนคติสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ facilitative leadership ก็เข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้คราวนี้เราก็จะพบแล้วว่าหัวใจของการเปลี่ยนแปลงหรือว่า transform culture ของ Microsoft เนี่ยก็มีอยู่สองอย่างครับก็คือ การพัฒนา culture และ leader ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ โดยวัฒนธรรมที่เน้นมากเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการมี growth mindset แล้วก็ส่วนของ leader ผมตกผลึกถอดรหัสเป็นภาวะผู้นำแบบ facilitative leadership ผู้นำที่บ่มเพาะเหตุปัจจัย ไม่ควบคุม ไม่ชี้สั่ง แต่ว่าสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็บ่มเพาะให้เกิดการเรียนรู้ขึ้นด้วยตัวเอง ให้เกิดความรับผิดชอบในตัวเอง แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานเจ้าของความคิดด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือภาวะผู้นำแบบ facilitative leadership คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ culture วัฒนธรรมองค์กรมากขึ้นนะครับ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ในการประเมิน market value หรือว่ามูลค่าตลาดขององค์กรแล้วเนี่ยเขาก็จะมองไปที่ intangible assets หรือว่าสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของ culture และ leadership เนี่ยเขามองแล้วเนี่ยมันมีมันมีสัดส่วนมากถึงมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในมูลค่าการตลาดขององค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นจะเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ จะเห็นว่าวัฒนธรรมองค์กรและภาวะผู้นำในองค์กรเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากกับองค์กรที่กำลังเติบโต และเติบโตแล้วต้องการที่จะก้าวต่อไปสู่ความยั่งยืน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ corporate culture วัฒนธรรมองค์กรให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมองค์กรแล้ว อยากจะมีการพัฒนาบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรก็ให้ลองสังเกตนะครับ ว่าวัฒนธรรมองค์กรนั้นแบ่งออกเป็นสาม layer สามระดับนะครับ ถ้ามองจากภาพนี้ก็จะเห็นภูเขาธารน้ำแข็งอยู่ แล้วก็มีส่วนที่โผล่พ้นน้ำให้สังเกตได้ ส่วนนี้เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์เป็น culture by artifact หรือว่าเป็น culture ที่เรามองเห็นได้ เช่นพวกโลโก้บริษัท เราจะออกแบบให้มันมี mood and tone แบบไหน สีสันอย่างไร สอดคล้องกับชุดทำงานของเรา เว็บไซต์ซองจดหมาย หัวจดหมาย ป้ายคำขวัญ มาสคอตตัวการ์ตูน สติกเกอร์ไลน์ ออกแบบให้สอดคล้องกันเพื่อบ่งบอกถึงคล้ายๆบุคลิกภาพของ คนในองค์กรของเรานะครับ ของแจกเครื่องใช้ในสำนักงานเหล่านี้ เราสามารถทำได้เองด้วยซ้ำไปนะครับ พนักงานในองค์กรช่วยกันทำก็เป็นเรื่องที่สวยงามงดงามมาก เพียงแต่ว่าเมื่อองค์กรขยายใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ มันมี culture ที่ขับเคลื่อนภายใต้ข้างล่างด้วย ถ้าสอดคล้องกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าไม่สอดคล้องกับ culture ที่อยู่บนผิวเนี่ยจะไม่เกิดแรงขับเคลื่อนอย่างแท้จริง เพื่อนำ culture ให้ผลักดัน core value แล้วก็ผลักดันแผนกลยุทธ์ขององค์กรได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพัฒนาองค์กรแล้วเนี่ยต้องพัฒนาให้ลึกลงไปถึงใต้ภูเขาน้ำแข็งนี้นะฮะ ระดับที่สองของวัฒนธรรมองค์กรเรียกว่า culture by values ซึ่งจะเกิดจากการตกลงร่วมกัน ผมขอเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมในฐานคิด เมื่อทุกคนคิดเห็นตรงกัน แล้วก็มาตกลงร่วมกัน ก็จะเกิดชุดของวัฒนธรรมชุดของพฤติกรรมออกมาอย่างหนึ่ง นะฮะแล้วทุกคนก็มีเป้าหมายร่วมกันบางอย่างแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นวัฒนธรรมองค์กรแบบที่สองนะครับซึ่งอันนี้ก็จำเป็นต้องมีการทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันแต่ว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าหนึ่งวันสองวันแล้วพาทุกคนมาอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็กำหนดชุดคำพูดออกมาแล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแค่นั้นอาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมองค์กรในส่วนนี้นะครับต้องมีการพัฒนาตามบริบทขององค์กรตามขนาดขององค์กรบุคลากรมีกี่คนปรับประยุกต์ให้เหมาะสมไม่สามารถใช้ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งไม่สามารถใช้ best practice จากองค์กรที่สำเร็จแล้วมาใช้กับองค์กรของเราได้ คราวนี้วัฒนธรรมที่อยู่ลึกสุดและมีความจำเป็นมากๆที่เราจะต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงภายในองค์กรของเราหรือหากมีอยู่แล้วเราก็จะได้ทำการสำรวจแล้วก็ทำให้เกิดเห็นเป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนขึ้นวัฒนธรรมองค์กรในระดับที่สามเรียกว่า culture by assumptions หรือว่าวัฒนธรรมที่เกิดจากชุดความเชื่อของคนในองค์กรชุดความเชื่อร่วมกันเนี่ยขับเคลื่อนวิธีคิดขับเคลื่อนการกระทำสไตล์การทำงานให้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับผมขอเรียกวัฒนธรรมแบบนี้ว่าเป็นวัฒนธรรมแบบรู้สึกร่วมกันเป็นวัฒนธรรมในระดับฐานใจเมื่อใจทุกคนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็เกิดชุดความเชื่ออยู่บนก้นบึ้งของหัวใจแล้วเนี่ยทุกคนก็จะสามารถมีพลังในการทำงานที่ขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางที่สอดคล้องกันนั่นเองนะฮะแล้วคราวนี้การที่จะเข้าไปบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรเหล่านี้ให้เกิดขึ้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้กุศโลบายใช้ process ในการเข้าไปสร้างบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรนะครับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เกิดขึ้นในระดับรู้สึกร่วมกันนี่แหละจึงคือการสร้างความยั่งยืนที่แท้จริงให้เกิดขึ้นในองค์กรมีพี่ใหญ่หรือว่ามีบุคลากรตัวใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อว่า culture ที่ใครเข้ามาในองค์กรก็จะมองเห็นอย่างชัดเจนเห็นเขาทำงานเห็นเขาคิดเห็นเขาพูดคนใหม่เข้ามาคนเก่าที่อยู่ก็ล้วนแล้วแต่ทำตามพี่ใหญ่คนนี้ที่ชื่อว่าวัฒนธรรมองค์กรเพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์มากๆกับองค์กรอย่างแน่นอนครับผมขอนำเสนอการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรผ่านรูปตัว U นี้นะครับ รูปตัว U นี้บ่งบอกถึงผมจะเขียน leader ไว้ที่ท้ายลูกศรตัว U นี้ด้วยเพื่อให้เห็นว่าภาวะผู้นำแบบหนึ่งนะครับสามารถสร้างวัฒนธรรมองค์กรเชิงลึกเช่นนี้ได้เชิงลึกหมายความว่าสร้างวัฒนธรรมองค์กรไปจนถึงระดับฐานคิดและลงลึกถึงระดับฐานใจของคนในองค์กรภาวะผู้นำเช่นนี้เรียกว่า facilitative leadership เป็นภาวะผู้นำที่บ่มเพาะเหตุปัจจัยให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยใจที่เป็นอิสระปราศจากการควบคุมนะเพราะฉะนั้นจะสามารถแปลเปลี่ยนในระดับฐานใจได้สร้างการเรียนรู้และพัฒนาในระดับฐานใจได้อันนี้ก็เป็นภาวะผู้นำแบบ facilitative leadership นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็จะต้องตอบกลยุทธ์และทุกคนมีส่วนร่วมและขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการสร้างการมีส่วนร่วมไม่ได้แปลว่า ให้ทุกคนมาอยู่ในห้องห้องเดียวกัน หนึ่ง หรือ สอง วัน แล้วบอกว่านั่นคือการมีส่วนร่วม แค่นั้นอาจจะไม่เพียงพอนะครับ แต่ว่าการสร้างการมีส่วนร่วมนั้นสามารถสร้างตลอดกระบวนการพัฒนาหรือว่าบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งก็จะต้องปรับประยุกต์ไปตามวัฒนธรรมเดิมที่มีอยู่ ตามชุดความเชื่อที่มีอยู่ในองค์กรนั้นๆนะครับ ก็ต้องปรับให้เหมาะสมตามบริบทของแต่ละองค์กรนั่นเอง ก็จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะคล้ายๆฟันธงว่า core value ที่เกิดจาก culture องค์กร ที่เกิดจากแผนกลยุทธ์องค์กรเนี่ยคืออะไรกันแน่ ก็ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะพอสมควร อย่างน้อยก็ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เราแน่ใจว่าชุด core value เนี่ยเป็นชุดที่จะสามารถขับเคลื่อนองค์กรของเราได้อย่างแท้จริง เพื่อให้พนักงานทุกคนในองค์กรเกิดความภาคภูมิใจในองค์กร เพื่อให้คนนอกมองเข้ามาแล้วก็เกิดความประทับใจในองค์กร เป็นองค์กรที่คนเก่งเนี่ยอยากจะเข้ามาทำงานกับเรานะครับ สิ่งที่อยากจะเสนอเพิ่มเติมก็คือโมเดลของการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กร ที่ขอเรียกว่าเป็น A B C D A B C D ไม่ใช่เฟสที่ทำงานต่อกัน แต่ว่าเป็นองค์ประกอบที่จะช่วยให้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงนะครับ A นะครับก็คือการ absorb หรือว่า aware reality absorb current culture สิ่งที่วัฒนธรรมองค์กรที่มีอยู่เดิม แล้วก็แผนกลยุทธ์ต่างๆขององค์กร สถานการณ์ที่เป็นจริงภายนอกนะครับ ก็คืออันนี้เป็นองค์ประกอบที่หนึ่งครับ aware reality องค์ประกอบที่สองคือตัว B ครับ คือการ build core values การ build core values ไม่ใช่มารวมกันภายในห้องแล้วใช้เวลาวันสองวันทำเวิร์กช็อปแล้วจะเกิด core values ขึ้นมานะครับ แต่ว่าการ build core values เนี่ยจะทำอยู่เป็นช่วงๆ เมื่อเราเข้าไปบ่มเพาะสร้าง learning and development ให้กับองค์กรทั้งผ่านการฝึกอบรม ผ่าน coaching session ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆกลับมาทบทวน แล้วก็ build core value เพื่อประกาศใช้ในองค์กรเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม และในที่สุดก็จะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะประกาศเพื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์องค์กรให้กับคนภายนอก ได้รู้จักเราอย่างแท้จริงผ่าน core value และ culture ขององค์กรนะครับ องค์ประกอบที่สามของการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรที่จะขอเสนอก็คือตัว C ตัว C ก็คือ cultivate corporate culture นั่นเองนะครับ ก็คือการสร้าง learning and development อันนี้ก็สุดแล้วแต่ขึ้นอยู่กับองค์กร ซึ่งต้องมีการพูดคุยกันเพื่อให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ขององค์กรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นงานที่ Delighten Group มีความถนัดมากๆ ก็คือการพัฒนา soft skills ให้กับองค์กร แล้วก็เมื่อเข้ามาสู่โปรแกรมของการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรแล้วเนี่ย ก็จะทำให้การพัฒนา soft skill นั้นเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง เป็นไปในทิศทางที่เกื้อกูลแผนกลยุทธ์ขององค์กรนั่นเองนะครับ องค์ประกอบที่สี่ของการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรที่สำคัญมากๆก็คือการพัฒนาภาวะผู้นำไปพร้อมๆกัน เราเรียกว่าตัว D หรือว่า develop leadership แล้วก็ภาวะผู้นำแบบหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการ transform การ cultivate culture องค์กรมากๆเลยก็คือภาวะผู้นำที่เรียกว่า facilitative leadership หรือภาวะผู้นำแบบเอื้ออำนวยนะครับภาวะผู้นำเช่นนี้จะเป็นภาวะผู้นำที่มีพฤติกรรม มีทัศนคติที่เป็นต้นแบบ นอกจากนั้นเขายังรู้วิธีที่จะสอนงานที่หน้างาน หรือเรียกว่า on the job training พร้อมๆกับการสอดแทรกวัฒนธรรมองค์กร การเผยแพร่วัฒนธรรมองค์กรไปด้วยในตัว เนื่องจากภาวะผู้นำเช่นนี้นะครับ จะมีความเชี่ยวชาญในการบ่มเพาะเหตุปัจจัย ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยใจที่เป็นอิสระโดยไม่มีการเข้าไปควบคุม แต่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็เกิด change เกิดการเปลี่ยนแปลง transform จากด้านในของตัวเอง อันนี้ก็คือภาวะผู้นำที่ขอนำเสนอ ควบคู่ไปกับการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กร ก็ขอนำเสนอการพัฒนาภาวะผู้นำแบบเอื้ออำนวย หรือ facilitative leadership แบบนี้ควบคู่กันไปด้วย สรุปอีกครั้งนะครับ สี่ องค์ประกอบของการบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรที่จะขอนำเสนอก็คือตัว A ครับ ก็คือ aware reality สิ่งที่เกิดขึ้น culture แผนกลยุทธ์ สถานการณ์แวดล้อมภายนอกต่างๆ B ก็คือ build core values ซึ่งใช้เวลาแล้วก็ทำเป็นช่วงๆ ทำอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้ทำวันสองวันเท่านั้นนะครับ ตัว C คือ cultivate corporate culture ผ่านการสร้างโปรแกรมการเรียนรู้และพัฒนาบุคลากรภายในองค์กร โดยเฉพาะเรื่องของ soft skill เพื่อให้สอดคล้องไปกับ core value ขององค์กร แล้วก็สุดท้ายตัว D ก็คือ develop leadership การพัฒนาภาวะผู้นำที่แนะนำก็คือภาวะผู้นำแบบเอื้ออำนวย หรือ facilitative leadership นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สนใจแล้วก็ชมวิดีโอนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจพูดคุยกันมากขึ้น ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผ่านทาง Line Official Account at delighten นะครับ at แล้วก็ D E L I G H T E N หรือติดต่อเข้ามาทาง Line ส่วนตัวผมก็ได้นะครับที่ run wisdom R U N W I S D O M อาจจะมีโอกาสได้ร่วมมือในการทำงานร่วมกัน ร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรของเรา ให้เกิดความยั่งยืนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและสอบรับกับสถานการณ์แวดล้อมภายนอกอย่างเท่าทันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ